สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ กับบรรยากาศยามเช้าของทีมงานโทนหนึ่งครับ นี่ก็เป่ากองผมเป่าเสร็จเมื่อกี้ครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป หลังจากเป่ากองอะไรเสร็จก็เลยถ่ายคลิปให้ดู ทอดธงก็ซักผ้า จานชูอาบน้ำเรียบร้อย แล้วก็จะทำหน้าที่ครับ ภารกิจยามเช้าๆก็คือล้างถ้วยล้างชามนะอ๋อถ้วยถ้วยพวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับหม้อเดี๋ยวเก็บฝาหม้อก่อนเดี๋ยวน้องๆก็จะหุงข้าวครับ เดี๋ยวจะล้างถ้วยก่อนธงซักผ้าอาธงบรรยากาศในสวนยางนุ่นไงเชือกไอ้เชือกเส้นแดงๆไปไหนวะพี่เอาไว้บนหลังรถชัวร์ฮะอยู่กับซุปเปอร์เคสอ้าวเวรละดูจานชูตากผ้าครับ อยู่บนต้นยางต้นเท่านิ้วมือแต่ว่าอยู่อ่ะนี่ <laughs> เหมือนกับปล่อยว่าวจุฬาตรงก็ซักผ้าหมดแล้วที่ตากอะราวตากผ้าไออาร์มนั่นแหละอืมเพราะว่าไม่มีฝุ่นแล้วเลยฝุ่นมาแล้วเอ้าต้อมตื่นแล้วครับ เป่ากรองเป่ากรองฟ้าวเร็วๆฟ้าวเร็วๆ <laughs> อืมพรุ่งนี้ว่าจะไปทำใบขับขี่แล้วครับต้อม ยืดเยื้อมานานระยะเวลาก็รวมปี นี่ครับ อ่างน้ำที่เราตักขึ้นมาใช้ก็เป็น ใช้บุ้งกีรถนี่แหละ คนรถก็ต้องใช้รถให้เป็นประโยชน์นะอุปกรณ์ก็เป็นรถวันเมื่อวานหรือว่าไหนสลักตัวนี้มันหลุดอ่ะเนี่ยเห็นจานชูถอดตัวนี้ออกมาครับมันหลุดครับไอ้รูน็อตมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแสดงว่าน็อตมันหลุดหายใช่ไหม
ไหน
นี่
ไม่ต้องหมุนเปลี่ยนเอา
เออเพราะว่าเมื่อวานเห็นมันหลุดไงน็อตหลุดหายธงซักผ้าวันนี้ก็นอนบอกก็รถดำสี่คันครับแล้วก็จัดชูเราน้อยแต่เราน้อยไปกับเท่าแก่ตั้งแต่ตีสี่แล้ว ต่อแต้มไปส่งเมียที่ สตึกครับ เสียบอยกลับไปนอนบ้าน กับลูกนะ บอก กลับไปหาลูก เสียบอยนี่เอาลูกมาเป็นข้ออ้างครับแต่ที่จริงแล้วลึกๆแล้วนี่ แผนการชั่วร้าย <laughs> แผนการชั่วร้ายหาอะไรทง หาเชือก ไม่มีเชือกอะดิ เดี๋ยวผมล้างถ้วยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาดิเช้าเลยนะเนี่ย โอ้ เห็นไหมเนี่ย ทำอะไรเนี่ย เอาเอาดิเอาดิเอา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 ไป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  เอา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  ไอ้ชิบหาย วิ่งแทบตายพอไปถึงเขาหยุดเฉย ไม่กล้าไปเลยทีนี้โอ้ หมาเอ้ยหมา วิ่งหน้าตั้งเลย พอไปถึงปุ๊บเห็นเขาเป็นตัวผู้หน่อยเดินแก่งหางใส่เฮ้ย เอ๊ะ ตรง เขาเด้อ ไอ้ลูกเป็นในหุงเขา ของเก่ายังบอกหลายเลยว่ะหุงหน่อยๆเอาเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ ล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วครับทอทงก็ตากผ้านะ นะครับนี่แหละครับชีวิตคน อยู่กับดินนะ จันชูไปไหนล่ะ น่าจะไปซื้อของครับ
รอยนะมืออยู่ไหน เห็น
ทำไม เป็นไร ฝุ่นเข้าไปเยอะ ถ้าฝุ่นเข้าไปเยอะอย่างนี้มันโอกาสเครื่องหลวมเร็วมันเยอะครับ
ต้องหาอะไรมันต้องหาอะไรต้องหาอะไรมาหนุนฝาให้ตัวนี้มันดันกองเส้นตัวนอกไว้ เพราะกองตัวนอกมันดันไม่ค่อยแน่น
ของพี่ของพี่ว่าเก่ากว่าเองพี่ยังไม่เข้าไปขนาดนั้นเลย เพราะว่าลูกยางตัวนู้นมันมันหนุนไม่ถึงครับ
มันอ่อน
นี่
กรองมันอ่อนไงมันหนุนตูดไม่ถึง
อืม จันชูน่าจะไปซื้อของ นี่ครับ พรุ่งนี้เจ้าต้อมก็จะไป ขนส่ง อืม
อย่างไหนก็ไม่ได้เอามา
สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ถือว่าเป็นคลิปอรุณสวัสดิ์นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับไว้เพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวผมจะล้างหน้าแปรงฟันแล้ว นะ ตื่นเช้ามาก็ง่วนอยู่กับรถนะครับ นี่น้ำ สระน้ำ สนามอโนดะ นะครับเจ้าฮีโร่นะครับเจ้าฮีโร่ก็ ถ้าแกก็มาแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่ตีสี่ครึ่งมั้ง มา อืม มาเอาเทรลเลอร์ไปแต่ซูเปอร์เกตนี่ยอมรับเลยว่าเสียงเงียบดีมากเลย สตาร์ทเครื่องนี่
เงียบสบายคือจะปั่นลมตั้งนาน
ตุ้ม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 
ออกไปได้ยินเสียงปุ๊บว่ารถใครมา
โน่นขึ้นเนินถึงได้ยินปู้
ใครมาขโมยรถเทรลเลอร์ไปไหน
อืมไม่แกเอารถกระบะมาจอดข้างพี่ไงเมื่อคืน
คิดว่าคิดว่าจะชูเอารถออกไปจะชู
คิดในใจเฮ้ย อะไรมากันแต่เช้ายังวะ นึกว่าสว่าง ตื่นมาเอ้า ตีสี่ครึ่งเอง ไปไหนเนาะวะ ซักอบรีดครับ มาแนกซักอบรีด บายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ